แจ๊ส GE สีขาวปี 2012 ผ่อน 6,000 นะครับแจ๊ส GE ปี 2012 ผ่อน 6,000 ได้ล้อแม็กใหม่ด้วย นะครับได้ล้อแม็ก พี่ดูแม็ก โอ้โห สวยไหมล่ะยางปี 20 นะ สัปดาห์ที่ 32 นะครับ แจ๊สนี่คือขวัญใจยอดนิยมตลอดกาลแล้วพี่ดูแผงประตูด้านข้างสวยไหม เดิมๆเลยนะ นี่ น็อตตะเข็บข้างเดิมเห็นไหมครับ แล้วพี่ดูภายในดูภายในโอ้โหอลังช่างสวยมาก โอ้ได้ไปไม่ผิดหวัง เนี่ยดูแผงประตูด้านข้างนี่ก็คือถ่ายให้เห็นกันแบบว่ามันเราไม่ได้เห็นออนไลน์อยู่ไม่ได้ซื้อเห็นกับตาอยู่แล้วก็เนี่ยถ่ายยิ่งกว่ามาดูที่ร้านอีกเหมือนพี่มาจ้องอยู่ที่ร้านแล้วได้เห็นรถสภาพสวยๆสภาพสมบูรณ์แบบนี้ แล้วดูไฟท้าย แจ๊ส GE เซนเซอร์1จุด2จุด3จุด4จุดโอ้โหเปิดฝาท้ายหน่อยไหม น็อตท้ายหลังเดิม นะครับน็อตท้ายหลังเดิม พี่ดูนี่ นี่ เห็นไหมครับ มียางสำรองให้ โคตรสวยและได้สีขาวหาโคตรยาก หายากจริง นะครับนี่ตัว V นะ 1.5 V หายากมาก โอ้โห โอ้โห ใครได้ไปนี่ ดีใจด้วยเลยอะนะครับดูดิ น็อตหน้าก็เดิมใช่ไหมคานหน้าก็เดิมอะไรก็เดิมมอกแท้นะครับดูดิ present อย่างดีเลยนะครับคันนี้จะแจ้งขายราคานะครับ Honda Jazz 1.5V ปี 2012 นะครับ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทถูกมากปี 10 ขายอยู่ 359 ผมปี 12 ขาย 379 warranty เครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โล ซ่อมฟรี ค่าแรงฟรี 180 รายการ ทั่วประเทศไทยตลอดระยะเวลา 2 ปี ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ออกรถ0 บาท ตังค์ไม่ต้อง รับประกันให้มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บ VAT ซื้อสดไม่เก็บ VAT จองที่ร้าน 1,000 บาท นอกสถานที่ 2,000 บาท ซื้อสดจอง 20,000 บาท ซื้อสดจอง 20,000 บาทเท่านั้น มาดูนี่ รถทุกคันต่อภาษีให้ก่อนไปหมด นะครับ รถทุกคันต่อภาษีให้ก่อนไปหมดปี 2566นะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทนะครับผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทรายได้เกินสักประมาณสัก 13,000 รายได้เกินสัก 13,000 ผมถามว่าใครรายได้เกิน 13,000 ชูจักรแล้ขึ้นมารายได้เกิน 13,000 คนค้ำไม่ต้องนะครับสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาภาระเยอะ add ไลน์มาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมา 379,000 บาท มาเอาไป สวยอย่างนี้ นะครับ ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วไปลอง test drive กันไหมถ้าใครดูแล้วถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์ใต้คอมเมนต์มานะครับอยากดูรถคันไหนเพิ่มเติมและอย่าลืมกดติดตามนะจะได้เข้าไปดูในไลฟ์สดกันทุกวันป่ะไป test drive กันนะครับ โอ้โห ไมล์ 138,000 กิโลเมตรนะครับ ค้างไว้เลย138451นะครับดูนะฝั่งซ้ายนะครับถอยลงมาฝั่งซ้ายเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วพวงมาลัย multifunction หุ้มด้วยหนังนะครับชัดเจนสมบูรณ์นะครับแล้วดูนี่ แผงพวกนี้ชัดเจนหมดเห็นไหมครับ ทุกอย่างชัดเจนหมดเกียร์ PRND 321แจ๊สอะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยพี่ คือ มันยอดนิยมตลอดกาลและแจ๊สนี่อย่างหนึ่ง พี่ซื้อไปไม่มีราคาตกและได้หน้าเดิมหลังเดิมอย่างที่ผมแจ้งเสมอซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมลุยนะลุยนะไป ผมชอบผมเชื่อเลยว่าทำไมเด็กถึงชอบแจ๊สกันนะครับผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะครับทุกคนใช้ได้หมดแจ๊สนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่ดูดิ มัน โอ้โหมันขวัญใจจริง รถน่ารักรถสวยสีขาวแล้วไม่มีผลิตแล้ว ไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงมีตังก็ซื้อป้ายแดงไม่ได้แจ๊สตอนนี้ นะแจ๊สเลิกผลิตไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ผ่อน 6,000 กว่าบาทเบาๆมาเอาไปได้เลย 379,000 บาทถูกที่สุดในประเทศไทยแล้ว นะครับ โอ้โห แล้วได้ขาวด้วยขาวนี่โตหายากเลยบอกให้ แถวนี้ก่อสร้างกันเต็มเลย นะครับก็อย่างที่แจ้งให้ทราบร้านผมตั้งอยู่ศรีนครินทร์56นะครับใครอยากจะเข้ามาดูก็เข้ามาดูตัวเป็นๆที่ร้านได้แต่ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมาก็ ภาษาชาวบ้านก็จองออนไลน์มานะครับจองออนไลน์มาเดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงบ้านหรือที่ทำงานหรือที่ไหนก็ได้ที่พี่อยากให้ผมไปเซ็นนะครับส่วนซื้อสดไม่เก็บแวตก็จอง 20,000 บาทนะครับซื้อได้เลยง่ายไม่ต้องคิดอะไรเยอะโอนตังมาปุ๊บรอรับเล่มได้เลยเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับเล่มพร้อมโอนทุกคัน นี่ครับร้านผมตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์56นะครับก็เนี่ยติด BTS ศรีอุดมนะครับติดเห็นไหม BTS ศรีอุดมชัดเจนเลย คือหาง่ายคือถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือร้านผมเนี่ยรถจะหาง่ายมากเฮ้ยร้านจะหาง่ายมากแล้วก็ พี่ดูดิ ไม่ต้องคิดแยะเห็นปะไม่ต้องคิดแยะ เนี่ยอยู่ใกล้ถนนติดชัดเจนคือแหล่งเจริญน่ะพูดภาษาชาวบ้านเข้าได้3ทางเนี่ยเข้าทางนี้ได้ศรีนครินทร์56นะครับบางนาตราซอย23แล้วก็อุดมสุขซอย60เข้าได้3ทางพี่สะดวกเข้าทางไหนก็เข้าทางนั้นได้เลยเห็นไหมครับชัดเจนเนี่ยทางลง BTS เนี่ยเขากำลังก่อสร้างกันอยู่ นะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วมันสร้างเสร็จแล้วก็เชิญมาที่ร้านได้เลยนะครับนั่ง BTS มาได้นะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์เหมือนเดิม นะครับ ผ่อน 6,000 กว่าบาทผมว่ามันไม่ได้แพงมากนะผ่อน 6,000 นะครับ แล้วได้แจ๊ส GE นะครับปี2012ไปใช้แล้วได้ขาวด้วยไมล์ 130,000 warranty เครื่องเกียร์2ปี 20,000 โล สุดในรุ่น นะครับแนะนำเลย นะครับสุดในรุ่นแนะนำเลย สวยใสสะอาดรถบ้านนะครับก็ถ้าอยากได้แบบนี้ก็ทักแอดมินมาเด้อนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์รู้ช่องทางการติดต่อกันอยู่แล้วนะครับส่วนถ้าเกิดใครแบบว่าเล่นไม่เก่งจะโทรมาก็โทรมาได้ 094-314-6666 094-314-6666 ข้างบ้านเราก่อสร้างอยู่นะครับก็ใครอยากได้ก็ add ไลน์ทักมาฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับก็จองที่ร้าน 1,000 บาทนอกสถานที่ 2,000 บาทซื้อสดจอง 20,000 ถ้าใครอยากได้ใครอยากให้ อยากขายรถมาหาขายที่ร้านผมได้ศรีนครินทร์56นะครับใครดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาอยากได้อะไรพิมพ์มาแต่อย่าลืมที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ